มันเป็นวงไข่กับพี่ดอก จะใกล้จริง
สงสัยไอ้พิมพ์มันทำแบบ ส้มตำ
เออ
พี่จะกินตะหมก
เจ อยู่ตรงช่องวางแก้ววางอะไรอะข้างในพี่น่าจะเสาไว้ตรงนั้นอ่ะ ไม่บอยตีกลองเหรอ
มันยังไม่ตีกองเลย
เนี่ยเนี่ยตีให้พี่เขาดูหน่อย
มันแห้งแล้ว
ยัง
ให้เห็นหน้าพลอย
นะ
บาย
มีมีของขวัญด้วยเมื่อกี้ เห็นไหม
มา
กระเด็นยัง
ขยับไปหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยจะเย็นใจ
แต่ว่าข้างโอเคโอเค
ขยับไปก่อน จะเย็นเลย เดี๋ยวไปขยับ มันพับเพียบ มันพับเพียบ
พระเพียบ นั่งยังไงน้องพระเพียบ
มันอยู่
น้องพระเพียบนั่งยังไง
โยนลงจอดนะโยนอะไรลง
มันมันลงนี้
เอาค่ะ โอเคมานี่มานี่มานี่
มันลาลา มัน
บอกว่าโรคมันหายแล้วไม่เป็นไรค่ะ
มันให้เกิดจากน้ำก็เกิด มันมามันเกิดจากน้ำ
มันทำไมกัด
ลา มือทางน้ำ มันได้แล้ว
มันยังไม่สุกนะคะ
ไอ้มีมีกันอยู่
นี่ก็ยังไม่สุกค่ะ
อันนี้ไม่จุก อันนี้อันนี้จุกแล้ว แม่มันมันมัน
เขานั่งพับเพียบสันวะ ข้าวเหนียวได้ช้อนหรือยัง เอาตะเกียบให้ข้าวเหนียวเลยนะ
โอนพี่พลอยอยากได้ตะเกียบจังเลย
เฮ้ย
เออเดี๋ยวนะ
ตะเกียบอยู่ไหนเฮ้อ
นี่พี่เราเอาเก็บให้
อ๋อ
เออเออเออใส่พร้อมเออเออเออ
หน่อย
ใส่พี่ดาพร้อม
เป็นไง
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ที่หนูรู้ไหม
เวียก็ทำแบบนี้
เขาเป็นถุง
จะขึ้น มันจะขึ้น และลง แล้ว
รู้เรื่องมากใช้เวลาจริง
อันนี้
ไปหาแหวนก่อน
แล้วอันนี้ แล้วอันนี้ อันนี้ก็จะ
ว่าเราเช็ดช่วงหน่อยเนาะ
อันนี้ปัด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 
ระวังระวังมันกระเด็นระวังมันกระเด็น
ปัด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 อันนี้คืออะไร
ผักค่ะหนูกินผักไหม
ทำ
ไม่กินผัก
ได้แต่เท้ากีตาร์ จาบี บี ปาบีบีไปดึงมันมาหัว เป่าแค่ดูว่าขา ว่าว่าคือโลกก็คือโลกเลย อันนี้กุ้งหมูนี่เลย
หมอกีล่าสัตว์เลย
กินไหม กินกุ้งไหม
อารมณ์แบบนี้มา
เอ้า
ไม่อยากกินน้ำกุ้งอันนี้อ่ะ
นั่นแหละ
อยากกินอันนี้
โอเคตะวันต้องต้มก่อน
อยาก
โอเคโอเคเดี๋ยวเฮ็ดให้ด้วยจ้า
อืมอืมอืม
โอเคบอ
ไข่ชาเขา
ลูกข่อยอยู่ไส ลูกข่อยตั้งกินเนี่ยย่างบ่
อืม เหนื่อยอ่ะ
แม่มโอ้แม่ม แม่มปะนะเมียว
ลบออกลบตรงไหน ลบอยู่ลบรูปอย่างนี้ไม่ได้ เพราะอะไร
ก็ปล่อยหลัง
อันนี้กินข้าวไม่ถูก
ละทิ้ง อ๋อแค่นั้นเอง แล้วควรเป็นวิดีโอ
อะไรนะ
อ่าเราเราเราสมมติว่าเราจะถ่ายจากตรงนี้ใช่ไหม
กินข้าวไม่ถูก กินข้าวไม่ถูก
ถ่ายแต่มันต้องติดตามร้อยคนขึ้นก่อน
จะมีตะเกียบ
ข้าวไม่ถูก
มันยังไม่ได้
กินข้าวไม่บาง
อันนี้แค่โพส มันยังไม่มีให้ไลฟ์
คนเราอ้วน
มันไม่ถึง
เอ่อ
ของพี่พลอยดีพี่พลอยกิน
ยังไม่ไลฟ์คือ คืออัดวิดีโอ
อะไร
พี่พลอยกิน
ลงอย่างเงี้ย
แม่ต้องถ่ายวิดีโอนี่ไงก็ถ่ายตรงนี้
โลตัส สุขภาพ อันนี้อันนี้ที่แรกกินไม่ถูก
แล้วก็จะเอากี่วิเช่นหกสิบวิเออเออเออกล้องหน้า
กินยังไงกันกินจะ
กินไม่ถูกเลย
กับหลัง
ทำไมวีไม่ถูก
สลับกล้องนะอันนี้หน้าหลังแล้วก็ถ่าย
พี่พลอยกินถูกแล้ว
หกสิบวินาที
พี่กินถูกแล้วนะ
แล้วก็หกสิบวิมันก็จะตัดไปเอง
ใช่
พี่พอมาถ่ายดูนะ
มันจะมันก็จะเลือกหกสิบวิสิบห้าวิ
พี่ไม่กินหมดไม่ถูก
ลองเบิ่ง
มาลอง
แล้ว อันที่ได้สองคน ที่ได้ถูกแล้วโอเค
อันนี้ถ่ายแล้วนะ เพชรพลอยจ๋ากินอะไรจ๋า
นี่คือพลอยถูกแล้ว
กินหมูกระทะ
หัวจะท้าค่ะ
เอ
เราจะทำให้กินหัวจะท้า
อ นี่มันกินหมูกระทะกับพี่ล่านะค
ระวังร้อนนะระวังร้อน
บอกให้หน่อ
ะ
ยใครใครมีสุขภาพไม่ใช่แข็งแรง
อันนี้อันนี้นะ
อันนี้อันนี้พี่พลอยไม่ถูก
อ่าให้สุขภาพแข็งแรง
อันนี้อันนี้น้องไม่ถูก
ค่ะ
อันนี้ละอันนี้ที่แรกถูก
พี่ล่า
ขอช้อนหน่อยสิคะ
น้องสอน
กระทะค่
บอก
ช้อนสอนบอสอนที่สุด
ะ แค่นี้มากินหมูกระทะกับส้มตำ
ให้ สนุกปู
เห็นช้อนไหมคะมีช้อนไหม
อะไรนะ ไก่
หอมหอม
ไต่น้ำด้วยนะ
แต่เกียร์ไม่ถนัด
ใจไม่อยาก
เยอะ
เหมือน
เยอะอยู่นะ
มันมียิงอยู่แล้ว
โอ้ดูคุณอาชีพคุณนะโอ้ชีพเป็นแต่โอ้
นี่อ่ะอ่ะคนละอัน
โอ้ย
ยา พอจะพอจะเจ็บพอจะพอจะเจ็บพอ
กุ้งคนละอัน
โอ้ย
เจ็บอยู่เนี่ย
อ่า
ขอช่วยหน่อย
เออเก่งจังเลยค่ะ
ขอช่วยน้ำจิ้มหน่อย หน่อย
แต่เราที่ชื่อ แม่ที่ชื่อให้หนู
แล้วทีนี้เราก็ถัด
แกะน้ำ
หน่อย
ไปใช่ไหม
จิ้ม
พี่ไอ้ที่ชื่อ
คะ
ถ้าเราจะถัดไปถ้าเราจะจะพลาดเราก็พิมพ์ตัว
ให้หนูหน่อย
เอ เอ็นไม่เหมือน
ร้อน
มามามา
รอ
มันร้อน
ถ้าอยากเขียนไม่เขียน
ร้อนเหรอ เดี๋ยวเอาเข้าไปข้างใกล้แบบเข้าใกล้
ถ้าไม่อยากเขียนก็ทำไปเลย ย่างไหมเดี๋ยวเขาที่
ไหน
เรียกคนเหรอคะ คนคน ข้างในเร็วมามาดูโทรศัพท์กัน ใช่ไหม
อุ้ย
แตก
อ่ะมันแตกอะนะลูก
เฮ้ยมาแตกมาแตกโอ้ยมามามันจะตกน้ำลูกมามาพี่ปอยพี่ปอยปอยมาทางนี้ลูก
ระวังระวัง
เพชรมาเร็ว
ปอยมาทางนี้ลูกมา เพชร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 ปอยมาแล้ว มามามาเอายายเอาโทรศัพท์ให้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ย่างไปให้ด้วย
มาเร็ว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 เอาเครื่องหนึ่งยายอยู่ไหนนะ
โอเคค่ะ
เครื่องหนึ่งยายอยู่ไหน ยายไปเอาเครื่องก่อนนะ
เอาลูกอะอยากเอาอะไรลูก
เอากุ้งเหมือนเพชรเอากุ้งมาให้หน่อยแม่
แม่ช่วยนะ
อ่า
ได้รีบตักให้
แล้ว เราขอตะเกียบ แล้ว แล้ว
เอาหนึ่ง บูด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  วันเนี้ยก็คือ อยากเลือก
ไปขึ้นโตน้ำ
เออเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน พี่แดงเอาโทรศัพท์มา เอ๊ะ กินคุณพี่น้องเด้อ
พี่ตีเป็นลูกไผ่แม่บอก
ไป ไปหน่อยพี่พลอย สวัสดีค่ะ
พอไป
ลูกลา